ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา ส่วนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเญาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาชมชมพู่ มาเบิ่งชมพู่ บ่ทันได้พอเก็บดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นดกดกติ ดกอีหลี ดกเป็นตาออนซอน มีแต่ปุ่มใหญ่ใหญ่ มันแล้งเนาะพี่น้องเนาะ แมงวันทองมันก็เลยบ่ค่อยมาเจาะปานใด มันบ่ได้เบาะ บ่ได้ออกมาเป็น ดกอีหลี รอบที่สอง รอบที่สามของเพิ่นแล้ว ดกเป็นตาหน่าย อีกประมาณสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อีกประมาณสองสามมื้อ มันสิแดงเต็มต้นเลยแหละ โอ้โห คักแน่อีหลี ดกไปทั่วต้นเลย เต็มไปเบิด ดกแบบธรรมชาติเนาะ ดกบ่ปรานีไผเลย โอ้ย เห็นก็สะออนอยู่ หลายคัก โอ้ หน่วยนี้คือแดงแล้วแท้น้อ ยายศิลป์สิต่อย เอาหน่วยใหญ่ใหญ่นี่มากินลองเบิ่งก่อนนะ มันเป็นตาหวาน ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ อันที่เราสิต่อย อืม เพราะมันดกงาเดียวเดะ ดกไปเบิด เป็นหลายรุ่น นี่รอบนอกเพิ่นเนาะ ห่างจากขี้ดินศอกหนึ่งพี่น้อง ต้นเพิ่น ต้นบักใหญ่ พวงใดเป็นก้อนก็แดง โอ้ นั่น อ้าว มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอ้แงะส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อรุ่นยายสินสิพามาเก็บให้มันแดงๆก่อนนี้ก่อน มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ